ต่อให้ระยะทางไกลแค่มีเธอไปด้วยกัน กี่ร้อยพันไมล์
และเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทางรายการ Burin Journey ของเรานี่แหละนะครับ ก็ได้มีการชวนเพื่อนๆนะครับ คนสนิทของเรามาช่วยกันทำอาหารนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบต่อนะครับ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเราก็ได้มีการชวนตั้งแต่สมาชิกของ Master Chef เลยนะครับ โดยเราได้เชฟแม่จิโน่แล้วก็เชฟลูกเกดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนักแสดงสาวนะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นก็คือปูเป้เกศรินนั่นเองนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เราจะมีการเตรียมตัวยังไง แล้วเราจะทำกับข้าวอะไรเพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์มาติดตามกันครับ
เจอนั่นเจอโน่นเจอนี่เจออะไรดีๆก็คิดถึงเธอภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอของกินที่ว่าอร่อยมันก็กร่อย
จริงๆ ช่วงนี้เราสามารถช่วยกันได้มากเลยนะคะ แต่อันดับแรกคือเราต้องช่วยตัวเองก่อน โดยการที่ป้องกันตัวเองค่ะ กับคนรอบข้าง โดยการเคร่งครัดเรื่องมาตรการป้องกัน แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือถ้าส่วนไหนที่มีปัญหาแล้วเรามี กำลังที่จะสามารถช่วยได้ จะส่งกำลังใจหรือทำข้าวของไปบริจาคหรืออะไรก็ตาม คิดว่าอะไรที่เราทำได้ช่วยกันณตอนนี้ก็อยากให้ช่วยกันทำค่ะ ก็จะเป็นทำให้สถานการณ์ที่รู้สึกตึงเครียดมันน่าอยู่มากขึ้น แล้วทุกคนมีกำลังใจก็จะมีพลังใจในการที่จะ ก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ
อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนเนอะจริงๆตอนเนี้ยพวกเราทุกคนก็ดูสถานการณ์ตัวเลขมันก็ไม่ได้แบบ ลดลงเลยเนาะก็ยังคงอยู่ที่ตัวเลขสามอะไรเงี้ยพวกเราก็รู้สึกว่ามันยังเป็นตัวเลขที่มันยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะก็ทุกคนอย่าการ์ดตกนะคะก็ยังคงไปไหนนะคะใส่แมสนะคะใช้เจลล้างมือตลอดเวลานะคะดูแลเรื่องความสะอาดของตัวเราแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าคนที่ฉีดวัคซีนมีภูมิต้านทานแล้ว แต่ก็ยังเป็นพาหะได้ที่สำคัญนะคะ คนในครอบครัวของเรานะคะ มีหลายช่วงอายุมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะตระหนักตลอดเวลานะคะ ถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือกัน มันก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
เจอนั่นเจอโน่นเจอนี่เจออะไรดีๆก็คิดถึงเธอภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอของกินที่ว่าอร่อยมันก็กร่อยๆถ้าไม่กินพร้อมเธออยากให้เธอมาร่วมเจอนี่ได้มาเบบี้มานะอยาก
ในส่วนของศูนย์แรกรับและส่งต่อที่สนามอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับเราจะต้องจัดอาหารให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยวันละสามมื้อนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยอยู่มาเรียกได้ว่า มีเกือบจะครบทุกกรมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลทุกสาขาอาชีพนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยในส่วนของกรมรักษาก็พยายามเชิญชวน นะครับในส่วนของภาคเอกชนต่างๆบริษัทห้างร้านที่มีเครือข่ายคอนแทคกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการกีฬาหรือก็ผู้ที่จะเข้ามารับงานร่วมกับกรมรักษานะครับก็เข้ามาช่วยได้ ในในระดับหนึ่งจนถึงณวันนี้นะครับก็ยังยังมีความต้องการในส่วนนี้อยู่นะครับนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ใดที่จะสนใจนะครับก็ต้องเรียนว่าขออนุญาตติดต่อมาล่วงหน้าเพราะว่าเราจะจัดตารางไว้ทั้งเช้ากลางวันและเย็นนะครับก็คือถ้า ถ้ามื้อไหนที่มีคนบริจาคแล้วเนี่ยก็เราไม่อยากให้มานะครับเพราะของจะเหลือก็จะเสียก่อนถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ดร.รัชราวลัยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง
ยังไงก็ไปกับเธอ